วันนี้ก็พบกับโจพรานอุดรมื้อนี้โจพรานอุดรบ่ได้มาหาปลาช่อนนะครับมื้อนี้สิ พามาหาปูม้านะครับ ประเทศไต้หวันนะครับ มาเบิ่งกันเลยว่า วิธีหาปูม้ามันหาแบบใดก่อนอื่นเราต้องรอให้มันค่ำก่อนนะนี่ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศคือแบบ ก่อนค่ำนะครับนี่ เป็นน้ำทะเลนะครับ นี่เขาจะสิตกปูนะบ่แม่นตกปลาเด้เขาตกปูกันนะครับ คือว่าแถวนี้ปูม้าจะเยอะมากนะครับจ้ะ มื้อนี้ก็ผมก็ถือโอกาสนะออกมาดูกันเลยว่า จะมีปูม้าบ่มื้อนี้ ประมาณนั้นล่ะจังใดก็ รอติดตามชมนะจ๊ะนี่ผู้หนึ่งกำลังเก็บผักใส่อยู่ <laughs> นี่ครับพี่คิมก็กำลังเก็บผักใส่นะครับ นี่เราเจียวไปออมใส่ปลาไหล <laughs> นี่ครับทีมงานอีกผู้หนึ่งครับผม โจแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ นี่คือพี่โจนะครับเรากำลังแต่งของเนาะ มีอย่างมุยำยางอยู่มึงพี่น้องนี่แนวใส่ปูพูนะ ปูมีหอดเบียร์เนาะโอ้คักเนาะเจ้าเนาะ อ่ะครับผม ตอนนี้เราเริ่มปฏิบัติการหาแล้วนั่นนั่นนั่น ดูพี่คิมเลยเรานะ
หนีบตีน
ปูหนีบตีน เอานี่นี่นี่ตัวนึงครับนี่นี่นี่ จุ๊บ นี่ แต่ว่าแบบตัวบ่ใหญ่นะครับ บ่ใหญ่เก่าคือเก่าตอนนี้เขามี ในกำลังสามตัวแล้วนะไปเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ
ท่าน
ฮะ
ยืมชิมหน่อย
ปูหนีบตีน ปูหนีบตีน
โอ้ยอย่างนี้
เอา ตอนนี้นะ
มาไล่อยู่ในน้ำ
ตอนนี้พี่คิมแล้วปูหนีบตีนแล้วนะ
โทรศัพท์กันนั่น โอ้ได้10 กว่าตัวแล้วเว้ย
โอเค
ออกไป ไปเบิ่งอาการดูเป็นไดอาการได้ปูนะโอ้นี่
คือไปหาถุงเท้าอยู่
ไหนครับพี่คิมเอ้า
ฮะตะคิม
ว่าได้ใส่ถุงเท้าติ
ไม่ได้ใส่
เอาไปหาถุงเท้าให้ยัง
นี่พี่คิมได้ตัวนึง
ไหน
หาเลย เบ็ด
โอ้นี่ครับเมื่อกี้นี่ ปูม้านะ ตัวใหญ่นะครับรุ่นนี้รุ่นใหญ่นะ นี่เก็บเรียบเอาไว้ใส่กล่อง น้ำบ่ลึกนะ น้ำประมาณ ขาคอนี่แหละประมาณนี้แหละ ครับเราก็ส่องไปเรื่อยๆแบบนี้มันจะแปลกตากันหมู่เนาะเพราะว่า ไอ้ปูม้านี่ๆๆเห็นบ่ เห็นบ่เวลามันกางแขนออกนี่ๆ เดี๋ยวต้องถ่ายมันแบบหุบแขนก่อนเพราะว่ามันไวมากนะครับ จึ๊บนั่นเห็นบ่ นี่คือปูม้านะครับใส่งามๆตัวนี้ตัวผู้นะ ที่เขาไป ตำปูม้านะ แซ่บนะ เราจะส่องไปเรื่อยๆนะครับ นี่ เราต้องส่องแบบนี้น้ำบ่ลึกนะครับวิธีหาปูม้านะ อยู่ประเทศไต้หวันนะครับหาง่ายๆนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องลงทะเลว่ะเพื่อหานะครับ ที่จริงมันบ่แม่นอยู่ทะเลครับปูม้าพวกนี้ มันจะอยู่นำข้างฝั่งนะเวลาน้ำทะเลลงแบบนี้ น้ำมันก็จะตื้นนะเราก็ สามารถ ส่องหาได้นะครับ นี่เราหาไปเรื่อยๆเลย นี่ครับนี่ครับสองตัวเห็นบ่ขาวๆนี่ เห็นบ่นี่แหละปูม้านะ สองตัวนะครับ ตัวใหญ่นี่ตัวผู้นะเฮ้ย ตัวน้อยตัวเมียนะครับ แจ๋ว สุดเลยกระเทยบอกครับผม ไปเดี๋ยวเราหากันตัวเราใส่ลังเรานะครับ เราได้ลังเต็มเลยนี่ครับตัวหนึ่งใหญ่มากนะ เฮ้ย โอ้โหมันไวมากนู่นๆไปนู่นแล้ว นี่ ต้องรอให้มันหมุนก่อนนะครับนี่ตัวมัน กลมกลืนมาก เฮ้ย นี่ ครับใหญ่มากครับผม นี่คือปูม้านะ โห รุ่นใหญ่นะครับไปเดี๋ยวเราลุยกันตัวนะ ครับถามว่าเห็นได้จั่งใดนะครับ นี่เราย่างไปสาดไฟไป นะครับ มันจะเป็น ขาวๆนะมันจะแปลกตาเราดอกปู ตัวมันจะแบบขาวๆเวลาเราส่องไปนะครับ นี่เห็นบ่ตัวนึงเห็นบ่ เป็นรูปร่างปู ปูม้านะครับ หากินง่าย <laughs> เดี๋ยวพ่อหากินว่าจะมีบ่อ้าวสันวะนั่นน่ะตัวนึงอ่ะ นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง นี่มันอยู่กันเป็นหมู่นี่หว่าเฮ้ยไปแล้วเว้ย นี่เรายังเจอมันเรายังเจอมัน มันฝังตัวมันเข้าในไส้นะ จึ๊บนี่มันเสร็จกูแล้วมันเสร็จกูแล้วนี่ โอ้เจ้าตัวใหญ่นะมีแต่แบบใส่ใหญ่เลยนะ นี่เราจะคุมแล้วครับนี่ บ่ล่มนะถ้ามือใดล่มครับหายากในจังหน่อยนะ เราจะส่องไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้เราได้ประมาณ 10 กว่าแล้วนะครับ ถามว่าพอกินไป พอกินแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องเอาไปเยอะกว่านี้ อิหยัง ปูอันนั้น เอ้ย มันเอาไปกินบ่ได้ มันกินได้อยู่แต่ว่ามันหนีบเจ็บนะ เวลามันหนีบ เฮาบ่เอามือไปเสี่ยงดู นี่ นี่ ตัวหนึ่ง นี่ นี่ เห็นบ่ ขาวๆ นี่ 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 หลบ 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 อุ้ย หลุด ได้แต่ก้าม ตัวใหญ่นะ บ้าเอ้ย ได้แต่ก้ามนะครับ เสียดายมาก ส่องไปเรื่อยๆ นะครับ หากินง่ายนะครับ บ้านเนี่ย มันจะแปลกๆ ตา มันจะขาวๆ ในน้ำหรอกนะครับ น้ำบ่ลึกนะ ประมาณแบบ เลยขาเข่าขึ้นมานิดนึง นั่นนะ ตัวนึงมันบ่ ว่าไปแต่เป็นอิหยังขาวๆ แล้ว ย่างไปเบิ่งอย่างเดียวนะ เวลาเฮาส่องมันจะถึงดินเลยนะ เวลาถ้ามันมุดตมนะ มันจะเอาแต่ตามันขึ้นมานะ ปูเนี่ย มันจะเอาแต่ตามันขึ้นมาแล้วเราก็เจอมันเหมือนเดิมนะครับ แม่นบ่วะ ใช่เขาหรือเปล่า ใช่แน่ๆ ตัวว่านี่มา เฮ้ย เสียละ มันไปแล้ว บ้าเอ้ย เร็วเหรอวะ เร็วมาก ถ้าเจอตัวมันนะ ต้องให้ตัวมันฝังดินนะครับ ถ้าตัวมันฝังดินแล้ว มันจะเอาง่าย ถ้าตัวมันยังบ่ฝังขี้ดินลงไป มันจะแบบ มันหนีได้อะ หนีไวมาก ปูพวกนี้ เราจะเดินไปเรื่อยๆ นี่ครับตัวหนึ่ง นี่ เห็นบ่ เห็นตัวมันบ่นั่นน่ะ จะทันบ่นี่ อุ๊ย อุ๊ย โอ้ย บ่ทัน บ้าเอ้ย ความหมายคือมันยังไม่ได้หุบกล้ามมันนะครับ นี่ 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 ตัวหนึ่ง นี่ นี่ เห็นบ่ ยังเป็นตัวปูอยู่นี่ ตัวนี้ จึ๊บ เด็กลงไป เด็กลงไป อุ้ย กระเป๋า กระเป๋าสั้น เอา นี่ครับ เราจะเดินกันต่อนะ นี่ครับ น้ำจะใสมากนะ เป็นบางจุดนะครับ ที่เป็นน้ำใสๆ นะ เราจะส่องหาไปเรื่อยๆ นะ มันจะเห็นตัวเลย ปูม้าเป็นขาวๆ เป็นตัวหนึ่ง ปูอะไรวะ ปูอะไรเล่าเธอ จึ๊บ ปูม้า ตัวแม่ ตัวเมียนะครับ เอาเหมือนเดิม เราเก็บเรียบนะครับ เรามาถึง เรามาไกลมากนะ เพราะฉะนั้นเราต้องแบบเก็บเรียบ ตัวน้อยตัวใหญ่เดี๋ยวเราไปยำนะครับ แล้วก็ทอด ทอดกรอบแซ่บๆ ใส่แป้งโกกิ นี่ผมรู้สึกว่าผมเจอแล้วนะ เห็นป่ะครับ เห็นตัวมันบ่นั่นล่ะ ปูม้านะครับ เดี๋ยวต้องรอให้มันหมุนก่อนนะ รอจังหวะนะครับ ขึ้นมาไอ้หนู ใส่งามนะใส่พอดี ปูม้า ปูม้านะครับไม่ใช่ม้า สะดีสะดิ่งเหลือเกิน ไป เราไปลุยกันต่อนะ เมื่อกี้นี่ผมนึกว่าบ่แม่น ลองจับเบิ่งเลยแม่นอีหลีนะ สวย สวยงาม ไป ใส่ถัง นึกว่าไม่ใช่ นะครับ เมื่อกี้นี่ เห็นแต่กระดองนะกระดองแตกก็เลยเอามือซาวเบิ่ง ก็เลย เจอ กำแน่นๆกำแน่นๆแล้วฟาดลง ก็ได้เปิดเบียร์ดังเปราะ <laughs> เซ็งไง ถุงพี่โจหายนะครับ มัดใส่ดากอย่างดีนะ มัดใส่ดาก หาปูเพื่อนนะจะลืมไปว่า เฮ้ย กูมาแต่ตัวนี่ว่าถุงกูหายนะได้ที่จริงได้ปูหลายแล้วนะ นี่คนไต้จะเยอะมาก เห็นปะ บรรยากาศนะ นี่ตัวหนึ่ง ปูตรงนี้ อย่าให้มันหนีบนะครับมันหนีบเจ็บนะครับ ปูตรงนี้นะ เอามากินในบ่กินได้นะครับ แต่ว่า เขาขัดใส่ดีกว่า ปูพวกนี้นะเห็นบ่เวลามันหนีบมันจะบ่ปล่อย เราไม่เอา เรามันคัดไซส์เราจะเอาแต่ปูม้านะครับ บรรยากาศกำลังหานะ กำลังไต้ คนไทยก็มาหลายครับบ่อนี่ เป็นบ่อเป็นบ่อนะเป็นพักเป็นพักหลายนี่ตัวนึงนี่เห็นบ่เห็นตัวมันบ่นี่ กึ๊บนี่ขึ้นมาหาพี่น้อง นี่ ปูม้า นี่ครับ ตัวเมีย ตัวเมีย เอาลงไป มันจะตัว น้อยๆว่าตัวใหญ่ก็บ่เห็นว่ะ เฮ้ยอิหยังวะเหยียบหยังเฮ้ยเหยียบปูวะ อะไรวะ ขนาดเหยียบเอานะนึกว่าเหยียบหินนะครับนี่เห็นบ่ ปูม้านะ ไป ใช่เขาหรือเปล่า ก็จะย่างไปแบบนี้แหละเวลาหาครับ ถามว่าเวลาเขาไปขายนั่น เขาขายแพงนะครับ เวลาเขาย่างหาเขาเมื่อยนะอย่าไปต่อเขาเถอะเวลาไปซื้อนะครับ นี่ครับกว่าจะหาเจอแต่ละตัวนะบ่แม่นแบบว่าบ่เมื่อยเด้เราต้องลุยน้ำนะครับ ลางคนคนไทยนำกันน่ะซื้อกันนะ ซื้อกัน ยามเขาขายแบบถูกให้แล้วก็ว่าแพง ที่จริงแล้วถ้าไปซื้อนำคนไต้หวันนี่โลละเท่าใดวะ 400 ถึง 500 นะครับ ปูม้านะครับ วันนี้เขาภัตตาคารแล้วมันจะแพงนะ เราซื้อนำคนไทยนำกัน100 200นี่โอ้ยแพงหลายแพงหลายประมาณนี้แหละโอ้ยจะชั่งบ่เลย นี่ตัวหนึ่งนะเห็นบ่มันกำลังอาแขนอยู่ เราต้องค่อยๆนะ เฮ้ยเห็นบ่มันหมดนี่ให้มันหมุนแบบนี้ค่อยๆจึ๊บนี่เสร็จกูไอ้น้อง เห็นไหม ใส่แบบสวยๆ เอ้าห่ามึงเอ้ยบ่ตรงบ่ตก <laughs> บ่ตกลงถัง โอ้ยเสียของเลยวะ ให้ตายสิเควินฉันมันซั่วอีหลี บ่ซั่วคือผมนั่นแหละครับ แทนที่สิเอามันลงคูถังให้มันได้นะเฮ็ดหลุดนะ นี่นี่นี่ตัวหนึ่งเห็นบ่ นี่นี่มันกำลังหมุนเห็นบ่นี่นี่ อาศัยจังหวะนี้จึ๊บ นั่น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 เฮ้ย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  เฮ้ยเกือบบ่ได้เว้ย ตัวเมียนะ ตัวเมียนะครับ มันหยังคุ้นๆนี่วะ ลองกำดูว่าบ่แม่น ไม่ใช่นะ เวลาเราแย่งให้เราแย่งไฟไปจั่งซี้จะเห็น ไอ้ตัวปูขาวๆเลยนะ มันจะ รอ หนีบปลานะครับที่ มากับไป มาหากินนำน้ำรอหนีบปลา ตัวหนึ่ง มันอยู่ห้อยตีนเขา ตัวน้อยวะตัวใหญ่บ่มีเลยวะ นี่ตัวเล็กๆนะครับ เรากำลังหาตัวใหญ่นี่เห็นบ่ตัวน้อยนะ ตัวน้อยนะ ไอ้ตัวนึงนี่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  มุนเหลือมุนเหลือ นี่ไปในรอด นี่มือข่อย ปูหนีบมือนะเย็ดเป็ด นี่ครับนี่ตัวหนึ่งเห็นปะ ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ ใหญ่มากครับนี่นี่ตัวมันเห็นโค้งเป็นโค้งปะ อุ้ยเฮ้ย มันหุ่นเน็กแสดงเลยนะ มันเป็นปูนิ่มนะ คือว่า มันจะกำลังมันหลอกขาบไหม เราก็เอาเหมือนเดิมนะครับแซ่บนะ เป็นปูที่แบบว่า ขายแพงนะปูพวกนี้นะ มันเป็นปูนิ่มนะครับ นี่ตัวหนึ่ง อุ้ยไม่อยู่นะ ไม่อยู่มันเข้านำฮอยตีนคนนะที่ว่าย่างไปก่อนพวกผม เฮ้ยพุ่นตัวนึง หายไปไหนวะ เฮ้ยมันมาเนี่ยเมื่อกี้อะ เมื่อกี้มันลอยมาเนี่ย เขานี่ส้นตีนนี่รู้เปล่าวะเฮ้ยแม่นอีหลีอะ โอ้ย นี่ ใส่ไงนะตัวเมียนะ โอ้โหตัวนี้เป็นตัวเมียนะปูม้านะ โอเคเลย ไปเดี๋ยวผมจะไต่ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสรุปให้เบื้องทีหลังว่าได้หลายสำเร็จ ตอนนี้ขอไปหาปูแป๊บหนึ่งครับผมมาครับผมหลังจากที่เฮาได้ขึ้นจากน้ำมาแล้วเรามาดูผลงานกันวันนี้ นี่เป็นไงนะครับ นี่คือแบบปูม้านะ ปูม้าทั้งนั้นเลยนะครับ เยอะมากนะนี่ดู โอ้เต็มถังนะครับ <laughs> ถือว่ามื้อนี้สอบผ่านนะครับไหนดูของพี่คิม ดูของพี่คิมก็กระสอบนะครับ นี่ดูนะครับ ของน้าคิมนะครับเมื่อยไหลนะ ของพี่โจ พี่โจขึ้นไปแล้ว <laughs> พี่โจถุงเสียนะครับ กะมื้อนี้กะ ถือว่าโอเคนะครับวันนี้ เราสอบผ่านนะครับ มีแต่แบบเป่งๆได้ดูเลยโอ้หากินง่ายมาก โอเคเลยนะครับมื้อนี้ก็ถือว่า สอบผ่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับมื้อนี้ก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม ดูทีมงานกำลังเซานะ ไปเมียบ้าน